สารคดีตอน พิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพล
ข้าพเจ้า
ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักยอมตาย
จักยอมตาย
เพื่ออิสรภาพ
เพื่ออิสรภาพ
และความสงบแห่งประเทศชาติ
และความสงบประเทศชาติ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักอยู่ในศีลธรรมของศาสนา
จักอยู่ในศีลธรรมของศาสนา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักเทิดทูนและรักษาไว้
จักเทิดทูนและรักษาไว้
ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ
ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ
แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า
แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักรักษาไว้
จักรักษาไว้
ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย
ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักเชื่อถือผู้บังคับบัญชา
จักเชื่อถือผู้บังคับบัญชา
และปฏิบัติตามคำสั่ง
และปฏิบัติตามคำสั่ง
อย่างเคร่งครัด
อย่างเคร่งครัด
ภาพและเสียงของกำลังพลในการปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลเนื่องในวันกองทัพบก 18 มกราคม 2567 เสียงที่เปล่งออกมาด้วยความพร้อมเพรียงแสดงถึงความมุ่งมั่นศรัทธาและความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของเหล่าทหารทุกนายที่พร้อมจะถวายราชกิจด้วยความจงรักภักดีเสมอมาการปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลเป็นประจักษ์พยานว่าทุกคำสัตย์ที่เปล่งออกมานั้นเปรียบดั่งได้ถวายคำมั่นสัญญาที่แสดงถึงความจงรักภักดีต่อองค์จอมทัพไทยและสถาบันพระมหากษัตริย์ที่กองทัพบกและเหล่าทหารทุกนายพึงปฏิบัติในการพิทักษ์ปกป้องและเทิดทูนไว้ด้วยชีวิตตราบจนสิ้นลมหายใจ เบื้องหน้าแถวทหารคือธงชัยเฉลิมพลที่ปลิวไสวตามแรงลมธงที่เปรียบเสมือนตัวแทนแห่งองค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นจอมทัพไทยเป็นมิ่งขวัญและกำลังใจแก่เหล่าทหารหาญในยามที่ต้องรบทัพจับศึกต่อสู้เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติไทยโดยแต่เดิมพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนจะกระทำในวันที่ 25 มกราคมของทุกปีเนื่องจากวันดังกล่าวเป็นวันกองทัพไทยและในวันดังกล่าวทหารใหม่ได้ฝึกเสร็จสิ้นแล้วตามหลักสูตรพร้อมที่จะทำการรบได้นอกจากนี้ยังเป็นวันระลึกถึงวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีได้รับชัยชนะต่อข้าศึกซึ่งต่อมาเมื่อนักประวัติศาสตร์ได้ตรวจสอบวันกระทำยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชใหม่จึงพบว่าวันกระทำยุทธหัตถีที่ถูกต้องนั้นตรงกับวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 135 กองบัญชาการทหารสูงสุด จึงมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงวันกองทัพไทยมาเป็นวันที่ 18 มกราคมของทุกปีแทน โดยเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 เป็นต้นไปสำหรับพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลนั้น จากหลักฐานพบว่ามีขึ้นครั้งแรกวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2470 ในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยจัดขึ้นที่พระลานพระราชวังดุสิต ในครั้งนั้นเป็นการประกอบพิธีของหน่วยทหารบก ทหารรักษาวัง และทหารเรือที่ประจำอยู่ในกรุงเทพมหานคร ซึ่งพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานพิธีสวนสนามครั้งนี้ เมื่อวันนี้มาถึงทหารไทยทุกหมู่เหล่าต่างรู้ถึงความสำคัญของวันนี้เป็นอย่างดี เนื่องจากวันที่ 18 มกราคมของทุกปี เป็นวันกองทัพไทยและวันกองทัพบก โดยจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงกระทำยุทธหัตถีนำเหล่าทหารปกป้องแผ่นดิน นับเป็นการยุทธที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ตลอดจนหลายเหตุการณ์ที่บูรพกษัตริย์และบรรพชนทหารกล้าได้แสดงวีรกรรมอันกล้าหาญเสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อรักษาแผ่นดินไทยให้เป็นมรดกของชนรุ่นหลังมาจนถึงทุกวันนี้ กองทัพไทยจึงได้กำหนดให้วันดังกล่าวเป็นวันกองทัพไทยและวันกองทัพบก โดยในวันที่ 18 มกราคม 2568 กองทัพบกได้จัดพิธีทางศาสนาเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่บรรพบุรุษและวีรชนทหารกล้าที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศชาติในสมรภูมิรบต่างๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและพิธีถวายราชสักการะแด่บูรพกษัตริย์ณพระบรมราชานุสาวรีย์ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศและที่สำคัญในวันนี้ผู้ที่บรรจุรับราชการทหารใหม่ทุกนายจะร่วมพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลซึ่งแสดงถึงการเป็นทหารอย่างสมบูรณ์พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อส่วนรวมและประเทศชาติด้วยความทุ่มเทเสียสละซึ่งจะจัดพิธีโดยพร้อมเพรียงกันณมณฑลทหารบกทั่วประเทศ